ใครที่กำลังมองหากลุ่มซื้อขายเกี่ยวกับเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมขอแนะนำกลุ่มของแอดนนท์นะครับเป็นกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush นะครับใครสนใจอยากจะเข้าสามารถเข้าไปได้ที่ใต้คลิปเลย แน่นอนว่าระหว่างการซื้อขายคุณผู้ชมมีโอกาสที่จะถูกโกงสูงมากๆนะครับผมแนะนำให้ไปกลางกับแอดนนท์เจ้าของกลุ่มนะครับผมแอดนนท์เนี่ยเขาบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ที่สำคัญนะครับผมแอดนนท์เนี่ยเขามี ไอ ดี ดองเพชรขายด้วยนะครับสำหรับใครอยากจะซื้อไปสุ่มกาชาอะไรแบบนี้นะครับสามารถติดต่อพี่เขามาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
โอ้โหโอเคคุณเป็นคนไทย
เฮ้ยเล่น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 อันนี้เล่นนี้เล่น
แต่เล่นตัวแล้วมันเล่นตัวโกงไปนะมันเล่นตัวโกงไว้นะ
ได้
เออตัวโกงไอ้เหี้ย
เอออ่ะเปิดเปิดเปิดเอ็กเด็กเลย
ไม่ไม่คือตัวโกงมันไม่มีแบบตัวไหนเท่านี้แล้วเว้ยเนี่ยเท่าพระเอกของเรานี่ X Direct จริงนะโกงแบบโกงมากหมดเนี่ย เฮ้ยแต่ถ้าคลิปนี้แม่งหลุดออกไปนี่คือแบบคนน่าจะเริ่มออกมาใช้กันเยอะพวกเราต้องระวังตัว
คนเอาไปเกรียนนะดิเกรียนสตรีมเมอร์อะไรเงี้ย
เอ อมันแล้วเราต้องระวังตัวไงจริงๆนะแบบแต่พวกส่วนใหญ่พวกสตรีมเมอร์เขาก็แบนอยู่แล้วปะล่ะตัวเนี้ย ก็ก่อนเริ่มเล่นก็แบนบอกว่าแบนตัวนี้ไปดิไม่ต้องเล่น
ไม่แพ้นะเนี่ยผมผมจะเอาไปหยิบไปเล่นเองอ่ะ
น่ะไม่ก็ให้มึงก็แบนของคนอื่นไงคนอื่นห้ามเล่นมึงเล่นได้อะไรเงี้ยเออ stream มึงอ่ะ
เออ
เออ
สตรีมเมอร์ดี
เอาเปรียบให้ถึงที่สุดดิเนี่ยได้เอาเปรียบบางทีเอาเปรียบให้ถึงที่สุด
ไอ้ทักทักทายดิทักทายดิ
เออ
เลลี่มันยิ้มไอ้เหี้ยเลลี่มันยิ้มมาก
เออพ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 อเปิดพอเปิดพอเปิดพอเปิด นี่
เออ
ไอ้กูดเกมอ่ะ
เฮ้ยเอาแชงก่อนเลยเอาแชงก่อนเลยนะ
เบอร์แปดเบอร์แปด
คนไทย
เออเราต้องทักทายก่อนนะเอ้ยถ้าเกิดมันแชงตามมันจะว่าใครตู่ไม่เล่นนะใครจะเป็นคนดิสโรล่ะ
ทีละคนทีละคนทีละคน
เออว่ะต้องเสียสละ
นนนนนน
อย่างเจจูแทงหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บกูเก็บกูเก็บเลยลี่เก็บเลยดิ พัวนี่ไง
เฮ้ยโอ้โหผมเล่นผมเล่นตัวเองผมเล่นตัวเอง
ไต เอ้าซาดักโอ้โธใครเขาทำอะไรวะนะกูซาดักไอ้เชี่ยนี่
พี่
ยิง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 
พี่ดูไอ้แชงเลย
เอาดูดิ
พี่ดูไอ้แชงเลย
มันไม่กล้าลงมาตะกูกูไอ้เหี้ย
มันกลัวมันกลัวแล้วมันมันกลัวแล้ว เอ้ย skill จะมาแต่ข้าข้าข้า
เออมาดิ
เออเก่งเก่งเออนั่นน่ะข้ามันข้ามัน
เออลุมชนนะเหี้ยลุมชน
เออพี่กูเอง
ไปช่างมาช่างมาเอาปาดผิดคน
เฮ้ย
ปาดผิดคนเออ
เฮ้ยใครปาดอ่ะ
กูปาดผิดคน
เฮ้ยไม่กระโดดเลย
กูปาดผิดคน เฮ้ย
เอาแชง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 
เฮ้ยนี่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 ไม่มีท่าสองไม่มีท่าสองไม่มีท่าสอง
ช่วยกู
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เฮ้ยมันขัดผมอ่ะ
เฮ้ยเอาไม่โดนได้ไงอ่ะ
เออกระแทกกระแทกกระแทกไอ้ย skill สองมา skill สองมา skill สองกูมา
skill หนึ่ง
มาดอยัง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 เอ้าโอ้โห
ตอนนั้น
ไอ้เหี้ยเสีย skill ฟรีอะไรวะเนี่ยตีตี ไปข้างล่างมาข้างล่างมามึงเห็นไหมนะมึงเห็นไหมข้างล่างมาข้างล่างมาไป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 
มาแล้วพี่ผมมาแล้ว ผมมาแล้วพี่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 
เอามันโดนหนีกู
กูยังไม่ตาย
มันโดนหนีกู
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย
เล่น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 เอาป่าดไม่โดน ไอ้ดอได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 ้
หนึ่งจะมาหนึ่งจะมาหนึ่งจะมา
อ่ะอ่ะ ไอ้ช่วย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 หน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ออกมาสอง
เอา
มาแล้วมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยตายตายตายเอาตายกู ตายกูตายกู
สวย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 
อะไรครับอะไรครับน้อง บอกแล้วว่านี่มันตัวโกง
นี่
มาพี่มันเอาอาคามา
เอามาครับมันเอามาไอ้นี่ตัวโกงเนี่ยเจอตัวโกง
เฮ้ยมันมันไม่หยิบอาคาด้วยว่ะมันมันจะหยิบแชงมาอีกว่ะ
เขาอวยเขาอวยนี่ไงดัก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 มาดัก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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดักเลยไม่ไม่ต้องให้ลงไม่ต้องให้ลง
เฮ้ย
ผมเลือดเหลือแค่นี้เองอะพี่
อะไรครับ ไปแล้วเอ้ยมันยืนนิ่งกันหมดแล้วอ่ะมันยืนนิ่งกันหมดแล้วเอ้า
ไปแล้วไปแล้ว
warp ได้เอ้ยโป
อะไรวะ
มัน warp ได้ขามันเออ
แล้วมาดึงธงมาดึงธงลงมาช่วยกูหน่อย
แฉงแฉงแฉงเอาแฉงเอาแฉงเอ้ามันเอามาตา
เออ
เออเออ เออเออ
กูถอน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 ข้างบนกูถอนข้างบน
โอ้ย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 ต้องต้องต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้าอุ้ยกระเด็น เข้ามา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 เฮ้ยพ่อมันลงมาตามจะซ้ำศพกูนี่
ไอ้ช่วยลงมาเลยยิงไอ้ช่วยลงมาเลยหมดเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ไง
พี่เวลา
ตัวโคตรโกงไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่เก่ง
ตัวโคตรขี้โกงเลย
ไอ้กูเองกู
เออกันล่างกันล่างเดี๋ยวแพ้
นี่นี่
นี่ไง
นี่นี่เอ้ยอะไรอะไร ไอ้ลุงเอ้าชี้โดนขัดอื้ออ่ากูตายด้วยนะประเด็น
เออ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 
ยี่กูตายด้วย ไอ้จอย ต้องมาแล้วไอ้จอย
ได้ปะ
นี่ไงอิงชื่อคลิปรักจ่อยจบไม่ติด
โอ้ยคนเดิมคนเดิมคนเดิมเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
อะคนเดิมเหรอ
ตามเมื่อกี้นี่ไงตามเมื่อกี้เนี่ย น่าสงสารว่ะ
พี่ พี่พี่ พี่มันได้ชื่ออย่างนี้ดิฝันร้ายของลิลลี่
ฮะ ฝันร้ายของลิลลี่เหรอได้ได้เลย ลิลลี่ ลิลลี่ผู้รันทดนี่เฮียกดเจอตี้พวกเราเล่นดูตัวดิ
พี่ฟังผมนะรินรี่
เออลิลลี่
รีโดนคารุยี่ไง
เออสงสารที่ไหม เฮ้ยไอเราเราเราอาจจะเปลี่ยน target จากไอ้ต่อยเป็นคุณรินรี่ก็ได้เลย
เออ
เออเนี่ยเลงเลยเนี่ยเบอร์เจ็ดเนี่ยขึ้นไปหาเลยเฮ้ยกดหัวใจแบบพอดพอดเปิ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 ดพอดเปิด
รุมรุม เละ
นี่ <laughs> กดหัวใจเหรอ <coughs> ต้องโดนแล้วจริงๆเฮ้ย
มาเด้
sorry อะไรเฮ้ยกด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 ลิลลี่กดกด
ลิลลี่ลิลลี่โกรธลิลลี่โกรธเจอ
ลิลลี่กดไปกดได้ไงโดนข้ามเมื่อกี้ <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย ไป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 
ที่ตรงเอไม่ดึงด้วยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยใครอะใครใครมาใครมารอรอรอก่อนรอก่อนรอรอก่อนรอก่อนเฮ้ยมันไม่ลงมันไม่ลง
เอาไอ้มีใครดึงตรงเอล่ะ
เอาเร็วไปเทละกิโลเร็ว
เดี๋ยวผมไปดึงตรงเอแบบ
รอรอดึงเกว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 งพอพอเกวงเกวง
โอเค
ตัวโกงตัวโกงอ่ะตัวโกงอ่ะนี่โกงกว่าน้องเจอเจอโกงกว่าพี่มาแล้วมาแล้ว เออชนไม่ได้มัน immune นี่หว่าลืมไป เดี๋ยวนะ
ลิลลี่อยู่ไหนลิลลี่จ๋า
นี่ไงนี่ไงใครอยู่กับลิลลี่เนี่ยนี่ไงลิลลี่ตายห่าไปแล้ว <laughs> ลิลลี่ตายเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยแชงเหรอนี่ตัวโกงเจเจลุมตีมันลุมตีมันลุมตีมัน ตัวโกงอีตัวโกง
มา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 
เราคามาแล้วอยู่มันไอ้ลิลลี่หมดความอดทนแล้วนะ
เออลิลลี่มา
ลิลลี่จะไม่
ไอ้ลิลลี่เอาคาคามาแล้วลิลลี่เอาคาคามาแล้วอาคาอยู่นู่นมาแล้วไอ้กูดักกูดักกูดักไอ้กูดัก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 ไอ้ลิลลี่ลิลลี่ ลิลลี่
นี่ไงลิลลี่
เอ้า
เอากูตาย
พี่แชมป์มันเซ็ตยอผม
กูไม่ไหวต่อกูไม่ไหวแล้วให้กูพังไม่ไหวแล้วให้กูจะตาย ยี่สงสารคุณลิลลี่นะเว้ยมึงบูลลี่คุณลิลลี่ไม่ได้นะเว้ย ฝันร้ายของคุณลิลลี่
เอ้ยแล้วเราจะฆ่าคุณ ลิลลี่ยังไงวะ
มาอย่างนั้นนะคุณลิลลี่ชามมาแล้วน่ะ
ช่วยกู
โอ้ยจะตาย
อ่ายัดแม่กูโดนแทง
นี่
แม่งลิลลี่แทงกู
นี่นี่ยิงยิง
เฮ้ยสวยสวย
ไปแล้วอุ้ยไม่ไหวอะไม่ถ้าไม่ใช่เด็กมันสู้ไม่ได้อะ
ตายไปเอาไอ้เด็กไป นี่ไง
จริงจริง
ที่มามาถึงไอ้แชงมาปะ
ไอต่อมึงหยุดข้างหลังไว้ดิ
พี่
มึงอยู่ข้างหลังไว้หยุดหยุดอยู่ข้างหลังให้กูเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงสวนให้
เฮ้ย
หยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้
ไอ้ลิลลี่ตายลิลลี่
ผมไม่มี skill ผมไม่มี skill
ว้า ให้อยู่ข้างล่างกับกูวะ
ลิลลี่โดนกู
ดักดัก
รอรอรอ
ดักดักดัก
ลิลลี่โดน
เฮ้ยมัน target กูเนี่ยไอเชี่ยเนี่ย
โดนกูต้องโดน
ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนี่ลากหัวคมๆ
พี่พี่พี่ ผมผมปั่นน้ำมันอยู่เว้ย
เอ้ย ลงลงลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายเนี่ยเอ้ยช่วยด้ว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 ยเอือ
ลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่โอ้ยลิลลี่ลิลลี่มัน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
เลี้ยวคาคามาแล้วเลี้ยวคาคามาแล้ว คาคาคาเฮ้ยจะแพ้เนี่ยเอาดึงดึงได้นี่หว่า
ผมยืมให้อยู่ผมยืมให้อยู่
ไม่ทันนะเนี่ยไม่ทันนะเนี่ย
ทัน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 นี่ไงไม่ทันนี่ลด damage แปดสิบช่วยอะไรครับล็อก
เฮ้ย
damage
เฮ้ยเก็บเก็บ skill หนึ่งไว้ก่อนนะรอชาพร้อมกันท้ายเกม
เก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 ได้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 
อาคาหมดแล้วอาคาหมดแล้วสักตัว
รอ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 
เฮ้ยลิลลี่ตายลิลลี่ตาย
เฮ้ยช่วยช่วยช่วยกลางช่วยกลางช่วยกลางก่อนช่วยกลางก่อนเอ้ยมันท่าสองนะ
นี่เอานะเอานะ
ไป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 ตื่นเดินตื่นตื่นนี่ <laughs> โอ้ตายหมดโอ้สวย
เดียว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเออ <laughs> ไอ้เหี้ยคุณลิลลี่เอ้ยกดดักกดดักอีกกดดักอีกกดดักอีก โอ้ลิลลี่ ไปเฮ้ยเปลี่ยนตัวหลังหน่อยไหมเล่นทีมอื่นไหมกองทัพเรือไหม
ได้ได้
เอาไหม
ได้เลย
กอง
กองทัพเรือ
เออนี่ไงมีเอาคงอาคาจะเล่นก็เล่นแต่กูจะเล่นตัวนี้
ตัวอะไรมาพี่ เออกองทัพเรือ
เหี้ย
ไอ้มันอยู่กองทัพเรือ จริงๆมันอยู่กองทัพเรือ